สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับ วันนี้เราก็มาพบกับ ทุกท่านเช่นเคยนะครับ เป็นช่องที่นำนานาสาระของโชคเก้าชั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ แล้วก็ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็จะมานำเสนอเพื่อ มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ แล้วก็ดูความเปลี่ยนแปลงของโชคเก้าชั้นในแต่ละวัยนะครับ วันนี้เรามาแนะนำต้นโชคเก้าชั้นจิ๋วนะครับ จะมาพูดถึงเรื่อง การให้น้ำมากไปนะครับ โชคเก้าชั้นนะครับ เป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องการ ลดน้ำที่ แรงนะครับ แล้วก็ไม่ต้องการ น้ำที่เป็น เป็นมวลใหญ่ๆนะครับ ต้องการน้ำที่เป็นละอองฝอยเล็กๆนะครับ แล้วก็ ถ้าลดได้ก็ควรลดใต้ใบนะครับ ลดตรง ตรงบริเวณรอบๆรอบๆต้นนะครับ อย่าง วันนี้เรามาแนะนำต้นที่เราได้มีการรดประจำนะครับ บางวันก็ได้ปริมาณน้ำมากไปนะครับทำให้ ต้น มีความชื้นมากนะครับ อีกอย่างก็การใส่ปุ๋ยนะครับ ต้นเล็กๆก็ยังไม่ควรใส่นะครับ อันนี้ทางทาง ช่องโชคเก้าชั้นเราก็ได้ทดลองใส่ปุ๋ยลงไปนะครับ บางครั้ง อาจจะทำให้เกิด อาการของ การ โดนปุ๋ยมากไปทำให้ รากระบบรากเสียหายนะครับ เราลดน้ำมากไปนะครับ บางครั้งเราไม่ได้ใช้ อุปกรณ์ที่เหมาะสมหรือหรือ ลดบริเวณโคนครับ ใบ ก็จะเกิดความช้ำนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ แล้วก็ใบล่างก็ ช้ำไปแล้วนะครับ แล้วก็แห้งเหี่ยวไปแล้วนะครับ แต่ก็ยัง ไม่ตายนะครับ ก็ยังมียอดใหม่โผล่ขึ้นมานะครับ อาจจะต้องตัดแต่งใบให้ ให้ใบที่ช้ำ ได้ ได้ ตัดออกนะครับ ต้นนี้ก็ แห้งไปแล้วนะครับ อาจจะเกิดการใส่ปุ๋ยมากไป ใส่ปุ๋ยใกล้โคนต้นนะครับ แล้วก็มีน้ำมากนะครับ ต้นนี้ก็ น่าจะช้ำ ช้ำน้ำนะครับ แล้วก็อาจจะปุ๋ยมากไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมีอาจจะบำรุงได้ครับต้นนี้เดี๋ยวเข้าตู้อบแล้วก็ เปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับ แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือยังไม่ควรที่จะใส่ปุ๋ย มากนะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยละลายช้านะครับ ควรจะใส่ ให้โตกว่านี้ก่อนนะครับ ก็อาจจะเป็น ใส่ดินพิสมอสหรือเพอร์ไลท์หรือหินภูเขาไฟแทนก็จะดีกว่านะครับ ต้นนี้ก็เริ่มช้ำนะครับ โดนน้ำมากไปนะครับ ก็ ต้นโชคเก้าชั้นก็เป็นต้นที่ ต้องลงรายละเอียดนิดนึงนะครับโดยเฉพาะต้นต้นเล็กๆนะครับ การดูแลการ ปลูกนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเพาะมาแล้วนะครับ การเอาใจใส่ ช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ ต้องดูแลละเอียดนะครับ ไม่งั้นเราก็อาจจะต้อง เสียนะครับหรือ ตายไปนะครับของต้นเล็กนะครับ บางโอกาสใบเน่าใบเสียนะครับ ใบช้ำนะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำต้นโชคเก้าชั้นนะครับ เล็กจิ๋วนะครับ การดูแลก็ควรนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ ห้ามรดน้ำ ในปริมาณมากนะครับ อย่าพยายามให้แฉะนะครับ ถ้าให้ดีก็ควร ใช้บัวหรือ ขันเล็กๆตัก รอบๆนะครับ รอบๆกระถางนะครับ หรืออาจจะ ใช้ภาชนะมานะครับ แล้วก็มีน้ำมาแล้วก็ เอากระถางจุ่มลงไปนะครับ เอากระถางจุ่มลงไป พอได้ น้ำแล้วก็ เก็บ แล้วก็ น้ำก็จะ ไม่ขึ้นมาถึงโคนนะครับ ก็พยายามอย่าให้โคนโดนน้ำมากนะครับ ถ้ามีความชื้นความแฉะมากโคนก็จะเน่านะครับ ใบก็มีน้ำมาก น้ำในใบค้างมากนะครับ หรือ น้ำที่มากระทบ ใบมากเกินไปก็จะทำให้ ใบเกิดความเสียหายนะครับ วันนี้เราก็มาแนะนำต้น โชคเก้าชั้นจิ๋วนะครับ ที่ต้องควรระวังแล้วก็เอาใจใส่เป็นพิเศษนะครับ